สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์พวกเรากันอีกแล้วนะครับผมพบกับผมเจษรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับด้วยความที่ข่าวตาลิบันเข้ายึดอัฟกานิสถานเนี่ยนะครับมันยังคงร้อนแรงอยู่ใช่ไหมทุกคนทั่วโลกก็คงจะจับตามองกันอยู่ว่ารัฐบาลตาลิบันใหม่ของอัฟกานิสถานเนี่ยจะมีแนวทางบริหารปกครองประเทศไปในทิศทางไหนนะครับโฆษกของตาลิบันเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงนะครับว่าการปกครองใหม่ของตาลิบันเนี่ยจะไม่เหมือนกับยุคก่อนนะครับผมเขาจะทำให้ประเทศเนี่ยมีความทันสมัยขึ้นมีความเจริญขึ้นแล้วก็ให้สิทธิ์นะครับของพลเมืองต่างๆมากขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลใหม่ของตาลิบันเนี่ยจะให้ผู้หญิงเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นคำพูดของโฆษกกลุ่มตาลิบันนะครับยังไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับแต่ที่เรารู้กันแน่นอนเลยตอนนี้คือกลุ่มตาลิบันเนี่ยนะครับพยายามจะ rebranding ตัวเองเพื่อที่จะลบภาพลักษณ์ของกลุ่มก่อการร้ายออกไปนะครับผมได้มีการเข้าหาประเทศต่างๆเช่นการไปสวามิภักดิ์จีนและรัสเซียและมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับทหารและข้าราชการต่างๆที่รับใช้รัฐบาลอัฟกานิสถานก่อนหน้านี้นะครับซึ่งนี่เนี่ยนะครับก็เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานตอนนี้เนี่ยสรุปได้เลยว่ากลุ่มตาลิบันเนี่ยพยายามที่จะปรับระบบต่างๆของตัวเองเนี่ยเพื่อให้ทันสมัยและได้รับการยอมรับจากเวทีโลกนั่นเองซึ่งนอกจากนโยบายภายในนโยบายต่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการทหารมาด้วยนะครับผมเพราะเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ไปนั่งดูคลิปนะครับดูข่าวที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานซึ่งเขาก็ได้ถ่ายนะครับกองกำลังติดอาวุธของตาลิบันซึ่งถ้าพูดถึงกองกำลังติดอาวุธส่วนใหญ่ของตาลิบันเนี่ยหลายคนคงอาจจะเห็นภาพชาวบ้านติดอาวุธนะครับที่ใส่เสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าท้องถิ่นถือปืน เอ เค เก่าๆเรียกได้ว่าเป็น stereotype ของกลุ่มก่อการร้ายในหัวเราใช่ไหมครับแต่ว่าคลิปที่ผมได้ไปเห็นมาในวันนี้เนี่ยได้มีนักข่าวนะครับเขาไปสัมภาษณ์กองกำลังติดอาวุธของตาลิบันที่ดูแปลกตาไปมากๆเลยนะครับทุกคนดูรูปนี้นี่นะครับคือหนึ่งในกองกำลังติดอาวุธของตาลิบันที่เป็นหน่วยรบพิเศษนะครับดูจากอาวุธยุโทโธปกรณ์นะครับเรียกได้ว่าแตกต่างกับนักรบชาวบ้านตาลิบันฟ้ากับเหวเลยนะครับผมชิ้นส่วนยุทโธปกรณ์อาวุธแต่ละอย่างเนี่ยดูทันสมัยมากๆดูไม่แตกต่างจากกองกำลังทหารสมัยใหม่เลยนะครับเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันคืออะไรบ้างเสื้อเกราะเนี่ยนะครับก็เป็นเสื้อเกราะกันกระสุนแบบ tactical ที่มีเคฟล่าอยู่ข้างในคือสามารถกันกระสุนได้ระดับหนึ่งนะครับหมวกเนี่ยก็เป็นหมวกเคฟล่าที่สังเกตดูดีๆเนี่ยนะครับมันจะมีขาติดตั้ง night vision ไว้ด้วยหรือว่ากล้องมองกลางคืนนอกจากนี้เนี่ยนะครับทหารทั้งสองคนนี้เนี่ยยังมียูนิฟอร์มที่สีเหมือนกันเป็นแบบเดียวกันด้วยนะครับส่วนอาวุธปืนเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงมันเป็นปืน เอ็ม โฟร์ ปืนไรเฟิลมาตรฐานของกองทัพอเมริกันนะครับซึ่งยุทโธปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สองอย่างนะครับว่าพวกตาลิบันเนี่ยแอบซ่องสุมมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยเหล่านี้อยู่แล้วแต่มีในจำนวนน้อยนะครับหรือว่าได้มาจากการที่พวกอเมริกันเนี่ยนะครับทิ้งไว้ตอนที่กลับสหรัฐอเมริกาไปนะครับผมและเมื่อผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับหน่วยรบพิเศษของตาลิบันเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าในภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับน่าจะเป็นทหารที่มาจากหน่วยรบที่ชื่อว่ากองพันบาดรีสามหนึ่งสามของตาลิบันซึ่งเรียกได้ว่าข้อมูลของหน่วยรบพิเศษตาลิบันหน่วยนี้เนี่ยมีออกมาน้อยมากๆเลยนะครับที่เราหามาได้เนี่ยเราเนี่ยรู้ที่มาของชื่อมันเนี่ยนะครับบาดรีสามหนึ่งสามเนี่ยตั้งชื่อออกมาตามจำนวนนักรบสา ร้อยสิบสาม คนนะครับที่รบในศึกแห่งบาเดอร์ถ้าเกิดผมอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งศึกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงยุคแรกของศาสนาอิสลามนะครับก็เป็นศึกที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยกลุ่มตาลิบันจึงใช้ชื่อกองพันบาดรีสามหนึ่งสามเนี่ยนะครับเป็นชื่อของหน่วยรบพิเศษที่เรียกได้ว่าได้รับการฝึกเนี่ยนะครับแตกต่างและเข้มข้นมากกว่าการฝึกทหารชาวบ้านทั่วไปซึ่งการปรากฏตัวครั้งแรกของหน่วยรบบาดรีสามหนึ่งสามเนี่ยนะครับได้โผล่มามีบทบาทในสงครามอัฟกันในช่วงประมาณปี สองพันหนึ่ง ด้วยนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากมายเกี่ยวกับไอ้หน่วยรบนี้มากสักเท่าไหร่แต่เราก็สามารถเห็นได้นะครับว่ากองกำลังติดอาวุธของตาลิบันเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีแค่กลุ่มนักรบชาวบ้านชาวเขาที่จับ เอ เค เก่าๆนะครับมาสู้กับกองทัพแต่มันยังมีหน่วยรบที่มียุทโธปกรณ์ทันสมัยถูกฝึกมาดีและเชื่อว่ามีโครงสร้างที่มีการจัดการการบริหารกันอย่างดีด้วยนะครับผมยังไงเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่ากองกำลังติดอาวุธของตาลิบันที่เหลือเนี่ยนะครับมันจะมีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัยขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดมีการสนับสนุนทางตรงจากประเทศอย่างจีนและรัสเซียเนี่ยเราอาจจะได้เห็นยุทโธปกรณ์ค่ายรัสเซียค่ายจีนต่างๆเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในกองทัพตาลิบันแห่งอัฟกันใหม่นี้ก็ได้นะครับผมยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปกับเรื่องราวของอัฟกานิสถานนะครับวันนี้ฝากไว้สั้นๆนะครับเป็นเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไปเฉยๆหากใครมีข้อมูลอะไรต้องการเสนอแนะเพิ่มสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมวันนี้ผมเจษขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมบายบายครับผมสวัสดีครับ